สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมาสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นกับเจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด แท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Xiaomi ซึ่งพีซื้อมากับราคา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทผมตัวนี้บอกเลยว่าสเปคกับราคาให้มาจัดเต็มจริงโคตรคุ้มครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อผมบางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับหรือว่าบางครั้งราคาอาจจะเป็นว่าให้กดซื้อตามลิงก์ที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ลองเช็คราคาและโปรโมชั่นดูผมว่าเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้ซึ่งบอกเลยว่าพี่ทำการใช้งานตัวนี้มาตั้งแต่เปิดวางจำหน่ายใน Thai ตัวนี้บอกเลยว่า confirm ใช้งานโคตรดีกับหน้าจอ สามจุดสอง เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ touch โคตรดีลำโพง สี่ ตัว Dolby Atmos กับรุ่นแบบมือถือนี้รุ่นแรม แปด กิกบวกเพิ่ม แปด กิกกับความจุ หนึ่งร้อยสิบแปด กิกส่วนตัวใช้งานมา ถือว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้มาดูว่าเฮ้ยในการใช้งานตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างซึ่งตอนนี้ผมตัว ไลน์ สามารถใช้งานเหมือน iPad เลยผมตัวนี้ซึ่งดีมากซึ่งจากเดิมพี่ใช้มือถือ Android ใช่ไหมแล้วพี่ก็ล็อกอินตัว ไลน์ เข้ากับไปยังแท็บเล็ตตัวนี้ซึ่งเปรียบเสมือน ไลน์ ในแท็บเล็ตของ iPad ซึ่งบอกเลยว่า Android ในปัจจุบันนี้สามารถใช้ ไลน์ คู่กับมือถือของเราแล้วซึ่งการแจ้งเตือนถือว่าตัว Xiaomi Pad เจ็ด แจ้งเตือนออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากซึ่งตอนนี้ปล่อยอัปเดตกับ ไลน์ เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วกับเวอร์ชัน สิบห้าจุดสาม ขึ้นไปของ ไลน์ ซึ่งพี่ใช้คู่กับมือถือ Android ในการแจ้งเตือนพร้อมกันถือว่าดีมากซึ่งตัว Xiaomi Pad เจ็ด ให้มาถือว่า work มากมาดูว่ากับการใช้งานเป็นอย่างไรบ้างพี่ผมจะสอนเบื้องต้นผมว่าตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับผมมาดูว่าตัวนี้ปุ่มนะผมจะเป็นปุ่มอะไรบ้างอันนี้คือปุ่มนะผมนี่ปุ่ม power เวลาปิดเครื่องผมเราก็สามารถกดที่ปุ่ม power ค้างไว้ผมตัวนี้เดี๋ยวผมรอสักครู่นี่ปึ๊บ เห็นไหม ปิดเครื่องสไลด์ขึ้นแล้วก็ reboot สไลด์ลงพยายามให้กดปุ่มตัวนี้ค้างไว้ผมประมาณสักไม่เกินสิบวิครับลองกดดูผมซึ่งพีทำการกดมาก็ถือว่าดีมากนะผมแล้วก็เป็นการกดใช้ฟังก์ชันของตัว เอ ไอ ผมตัวนี้ด้วยซึ่งบอกเลยว่าสับพีนะเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงซึ่งให้มาก็ถือว่าเพียงพอมากมาดูว่าผมตัวนี้กับเมนูในการตั้งค่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมอันนี้คือคำว่าเกี่ยวกับแท็บเล็ตก็สามารถกดอัปเดตผมตัวนี้เช่นพีจะอัปเดตผมซอฟต์แวร์ก็กดเข้าไปตรงนี้เพื่อทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแต่อันนี้พีอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ นี่ ดูข้อมูลของแท็บเล็ตของเราว่าสเปคอย่างไร Android อะไร แล้วก็ ซี พี ยู อะไรผม แรมเท่าไหร่ แรมแปดกิกบวกเพิ่มเท่าไหร่ผมตัวนี้ สามารถปรับเป็นสี่กิก หกกิก แปดกิก แล้วก็บอกว่า ซี พี ยู ของเราเท่าไหร่ ตัวเครื่องก็จะบอกผมตัวนี้ เผื่อหลายคนอยากรู้ว่าสเปคของตัวเครื่องเราเป็นอย่างไรเนาะผมตัวนี้ผมแล้วก็สามารถอัปเดตแอปของระบบผ่านตัวนี้ผมได้ด้วยเนาะ ซึ่งถือว่าให้มาดีมาก แล้วก็คุณสมบัติของแท็บเล็ตกับหน้าต่างลอยอย่างเงี้ย ซึ่งมันใช้งานดีมากกับฟังก์ชันนี้จะสอนผมเห็นไหมว่า สอนวิธีการใช้งานหน้าต่างลอยนะผม ซึ่งอันนี้ให้มาถือว่าดีมาก เช่นพีผมจะทำการใช้งานเขียนโน้ตครับ นี่ครับผมเลื่อนออกมาแบบนี้ปุ๊บ easy ไหมในการใช้งานหน้าต่างลอยก็ถือว่าตัวนี้ perfect มากครับ สามารถแบ่งหน้าจอหรือว่าสามารถเพิ่มตัวฟังก์ชันของหน้าต่างลอยให้เราผม ซึ่งให้มาถือว่าอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าฟังก์ชันหน้าต่างลอยตัวนี้ใช้งานได้ง่ายจริงครับ กับตัวนี้เนาะเห็นผมสามารถขยับได้สามารถซ่อนหน้าต่างลอยได้ ซึ่งก็ถือว่าโอเคมากผมอันนี้คือการแจ้งเตือนนะครับ สถานะความปลอดภัยของแท็บเล็ตของเราผม ซึ่งสามารถเปิดผมในการแจ้งเตือนได้ส่วนตัวพีไม่ได้เปิดอะไรผม แล้วก็ Wi-Fi ผมสามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้า แล้วก็ Wi-Fi สองสี่ ผมตัวนี้ แล้วก็สามารถ support เป็น Wi-Fi หก ด้วย ถือว่าให้มาจัดเต็มมาก สามารถสแกนผม Wi-Fi แล้วผมได้ด้วย ซึ่งตัวนี้สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายจริงครับ นี่ อันนี้ก็บลูทูธสามารถเชื่อมต่อผ่านหูฟังหรือว่าลำโพงบลูทูธผ่านตัวนี้ผมนี้ได้นะครับผม แล้วก็เชื่อมต่อไปด้วยตัวนี้ไม่ delay แล้วก็เชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายมากผมตัวนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อเพิ่มเติมผมนี้ มีการฉายภาพ มีการขยายจอแสดงผลแบบไร้สาย พอร์ต Type C เวอร์ชันสามตัวนี้สามารถแสดงผลของหน้าจอผ่านจอนอกได้อย่างง่ายดายมากผมตัวนี้บอกเลยว่า work มาก ซึ่งพีทำการต่อจอกับพอร์ต Type C ภายนอกแค่เสียบสายผมตัวนี้ หรือว่าผ่านตัว hub โคตรง่ายเลย เพราะว่าพอร์ต Type C ตรงนี้มันใช้งานได้ง่ายจริงครับผม แล้วก็เชื่อมต่อผ่านตัว เอส เอส ดี External ตัวนี้ก็แค่แค่เสียบผมนี้เสียบนี้ปุ๊บ เราก็สามารถดึง เอส เอส ดี ผมตัวนี้ได้ความเร็วสูงสุดคือห้าอ่ะผมห้าจิกะบะห้าจิกะไบต์อ่ะถือห้ากิกอ่ะบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริงผมตัวนี้ก็จะบอกว่าเรากำลังเชื่อมต่อเห็นไหมว่าง่ายไหม easy มากสำหรับใครกังวลว่ามันเชื่อมต่อพอร์ตในตัวนี้สามารถเชื่อมต่อตัว เอส เอส ดี External ผมได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์คือความเร็วก็มี Xiaomi Hyper เอ ไอ โดยการประสานกับเจ้าตัวที่เป็นของ เอ ไอ ของตัว Google นะ ก็ถือว่าใช้งานได้อย่างเพียงพอจริง พี่สัมผัสมาตัวนี้ในการขีดเขียน เอ ไอ ในการใช้งานศิลปะ เอ ไอ ตัวนี้ก็สามารถ support ของ เอ ไอ ของ Apple ได้ ก็ถือว่าใช้งานดีมากผมตัวนี้ confirm เลยว่า work จริงครับ นี่ มีการตีความโดยใช้ เอ ไอ ครับผม ทุกอย่าง เอ ไอ คือมันดีจริงครับ แล้วก็มีการแยกเสียงของ เอ ไอ ซึ่งให้เรามาคือดีมากผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดจริงครับผมตัวนี้นะสำหรับตัว Xiaomi เอ ไอ หรือว่าการผสมประสานกับตัว Google เอ ไอ ตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงเนาะสำหรับใครอยากไปใช้ก็ลองไปใช้ดูนะครับ แล้วก็มีการใช้ผมหน้าต่างหลอกของนี้ มีการใช้งานโหมด sleep สามารถตั้งค่าเป็นไม่ต้องพักหน้าจอก็ได้หรือว่า สิบ นาที หรือว่า ห้า นาที ตัวนี้ก็สามารถตั้งค่าได้ผมแล้วก็สามารถยกเพื่อปลุก ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันในการยกเพื่อปลุกให้เราผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าให้มาดีมาก แล้วก็ในการล็อกหน้าจอ สอง ครั้ง หรือว่ามีการแจ้งเตือนหน้าจอก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาในการปลุก ก็ถือว่าให้เราผมแตะสองครั้งเพื่อการปลุก ฟังก์ชันมีนะ คือคือคือเขามีฟังก์ชันในการแตะหน้าจอ สอง ครั้งนะครับ ถือว่าให้มาดีมาก แล้วก็การเปิดกล้องโดยใช้การปุ่มลดเสียงตัวนี้ให้เรามาถือว่าครบครับผมบอกเลยว่าสุดจริง อันนี้การแจ้งเตือนนะผมก็สผมสามารถแจ้งเตือนได้ผมแล้วก็ในการแจ้งเตือนโดยการใช้ตัวที่เป็นฟังก์ชันสับพีนะ รู้สึกว่า ROM ตัวนี้แจ้งเตือนได้อย่าง perfect จริงผม แล้วก็โทนสีสามารถปรับเป็นโทนมืดนะผมตัวนี้แล้วก็โทนสว่างตัวนี้สามารถปรับได้ผมแล้วก็มีการปรับความสว่างอัตโนมัติหรือว่าการปรับแสงที่เราปรับเองส่วนตัวพีชอบการปรับเองนะครับ แล้วก็การปรับตัวหน้าจออัตรา refresh ปรับเป็น หกสิบ แล้วก็ เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ตัวนี้สามารถปรับตัวอัตรา refresh ของหน้าจอได้ ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอมากสำหรับฟังก์ชันตัวนี้ผม ซึ่งบอกเลยว่าเป็นแบบวิธีการสอนที่พีใช้เบื้องต้นผมว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง เช่นเสียง คือฟังก์ชันตัวนี้สามารถปรับ Equalizer เสียงได้ถึง เก้า รูปแบบผมนี้ หรือว่าปรับเอฟเฟกต์เสียงเป็นของ Xiaomi เสียงก็ได้ หรือว่าเราปรับเป็น Dolby Atmos ตัวนี้ก็ปรับแต่งได้ผม ซึ่งตัวนี้ถือว่าในการปรับแต่งเสียงถือว่าให้เรามาดีมาก หรือว่าใครผมอยากได้ในการเพิ่มตัวฟังก์ชันของปากกา ตัวนี้ก็สามารถตั้งค่าเพิ่มเติมผมที่คำว่า Style Write หรือว่าแป้นพิมพ์นะครับ ก็ถือว่ามีให้เราครบผมตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็มีส่วนบุคคลสามารถปรับ wallpaper ได้ที่ฟังก์ชันส่วนบุคคลได้ผมตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอมากผมแล้วก็มีข้อมูลในการสแกนใบหน้า แล้วก็การปลดล็อกกับผมตัวนี้ได้ ซึ่งก็ถือว่าในการปลดล็อกมีความรวดเร็วทันใจ เพราะว่ากล้องหน้าบริเวณด้านหน้าแบบแนวนอน ก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้นะครับ นี่ การปกป้องมีแอปผมตัวนี้สามารถโคลนแอปพลิเคชันได้เกือบทุกแอป เช่นแอปเกม แอปแต่งรูป หรือว่าแอปต่างๆ ตัวนี้สามารถโคลนแอปได้ แล้วก็ฟังก์ชันของตัวนี้ผมตัวนี้สามารถใช้งานดูว่าแบตของเราเดี๋ยวอยู่ผมตัวนี้ก็สามารถแสดงได้ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงกับฟังก์ชันต่างๆ วันและเวลาในการปรับในการปรับตัวภาษา ตัวนี้ สามารถตั้งค่าเป็นภาษา Thai ก็สามารถตั้งค่าได้ ก็ถือว่าให้เรามาเยอะมากผมตัวนี้แล้วก็มีการวงเพื่อค้นหาตัวนี้ก็มีมาให้เราด้วย ถือว่าให้มาจัดเต็มที่ก็หน้าต่างลอยก็มีมาให้เราครบผมตัวนี้ แล้วก็มีการใช้ Workstation หรือว่าการใช้งานพวกที่เป็นฟังก์ชันของการใช้งานที่เป็น Pop up ขึ้นมา คืออันนี้พีชอบฟังก์ชันนี้มาก คล้ายๆตัว พี ซี Mode นะผมฟังก์ชันนี้นะผมในการเปิดปิดก็เปิดได้ผมแล้วก็คำบรรยาย เอ ไอ ตัวนี้ แล้วผมสามารถใช้ เอ ไอ โดยการแปลงเป็นคำพูดออกมาได้อย่าง work จริงครับ แล้วก็มี otg ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เสียงผมตัวนี้ก็มีให้เราครบ แล้วก็มีการแสดงผมหน้าต่างของตัวนี้ออกมาได้อย่าง work นะครับ บอกเลยว่าเพียงพอมากผมสำหรับการใช้งานฟังก์ชันแบตบอกเลยว่าแบตอึดจริง อันนี้พีผมทำการเปิดแสงหน้าจอสูงสุด แบตก็ถือว่าให้มาถือว่าอึดครับ นี่ครับ อันนี้คือฟังก์ชันกับเมนูผมในการตั้งค่า ก็ถือว่าให้เรามาเยอะแยะมากมายผมตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอสามารถตั้งค่าฟอนต์ผมได้ด้วยนะผมตัวนี้ ซึ่งเป็นฟอนต์ที่เราต้องการแบบแบบนี้ก็ปรับได้ บอกเลยว่าดีมากสำหรับการใช้งานตัว Xiaomi ตัวนี้ ซึ่งพีทำการใช้งานมาบอกเลยว่า perfect จริงครับ perfect perfect เอาตรงว่าพีชอบการปรับแต่งของ ยู ไอ ของตัว Xiaomi มาก รู้สึกว่าในการใช้งาน ยู ไอ คือมันใช้งานได้ง่ายมากครับ มาดูว่าฟังก์ชันเกมจะเป็นไงบ้าง ซึ่งพีผมจะขอทำการตั้งค่าเกมเผื่อใครหลายคนว่า เฮ้ย มันมีตัวฟังก์ชันของตัวเกมหมดไหม เช่นพีเข้าตัวเกมนี้ เดี๋ยวผมในการตั้งค่าของเกมก็จะมีการเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเกม แล้วก็มีการตั้งค่าต่างๆผมนี้ แล้วก็การบันทึกหน้าจอของตัวเกมตัวนี้ ก็บันทึกวิดีโอของหน้าจอผมได้ด้วย ซึ่งให้เรามาในการตั้งค่าในการบันทึกได้ถึงครับผม นี่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง ซึ่งสามารถปรับ bitrate ในการอัดหน้าจอผมได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย เมก ซึ่งให้เรามาจัดเต็มมากในการบันทึกตัวหน้าจอของตัวเกม บอกเลยว่าสุดจริงผมตัวนี้นะ กับฟังก์ชันของตัวเกม ในการปรับแสงปรับความสว่างตัวนี้ก็ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงครับ ซึ่งคุณภาพกับ ซี พี ยู Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม ตัวนี้เล่นเกมบอกเลยว่าเพียงพอมาก ซึ่งพีชอบมากกับฟังก์ชันของตัวเกมผมตัวนี้ ลำโพงก็คือเสียงดีจริงนะครับ นี่เห็นไหมว่ามันง่ายมากกับการเข้าไปตัวเกมนะครับ บอกเลยว่าสุดจริงแล้วมีความเร็วในการเข้าเกมคือ work จริงครับ อันนี้คือเหตุการณ์สดเราเลยว่าพี่ทำการเข้าเกมให้ดูเลยว่าตัวนี้คือ work มากครับ นี่ ฟังก์ชันง่ายง่ายดายมากครับผมนี่ครับ คือบอกเลยว่าสีสันของหน้าจอคือสู้แสงดีมากในการปรับตัวเกม ก็ถือว่ามีความ smooth จริง อันนี้พีผมเล่นในการปรับสูงสุดกับเกม Genshin Impact คือมันมีความ smooth ของตัวเกมมากครับ บอกเลยว่าเพียงพอมาก ซึ่งผมในการเคลียร์แอปพลิเคชัน สามารถลากนิ้วด้านบนหรือว่าเคลียร์แอปทั้งหมดผมตัวนี้สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายจริงครับ บอกเลยว่าสุดจริงครับ กับฟังก์ชันตัวนี้มาดูว่า ยู ไอ ของกล้องเป็นไงบ้างผมซึ่งในการปรับแต่งตัวกล้องก็ปรับแต่งง่ายมีวิดีโอผมตัวนี้มีรูปถ่ายมีภาพบุคคลมีเพิ่มเติม ซึ่งสามารถใช้งานวิดีโอคู่ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายสำหรับใครกังวลว่าเฮ้ยตัวนี้ปรับค่า F ได้ไหมตัวนี้ปรับค่า F ผมได้ด้วย ซึ่งทำ Portrait หน้าชัดหลังเบลอได้อย่าง work มาก มาดูว่าฟังก์ชันของตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้นะครับนี่ ซึ่งอันนี้ผมอันนี้พี่อาจจะสอนเบื้องต้นไม่ละเอียดอะไรมากมาย แต่พี่ก็จะสอนคร่าวๆให้รู้ว่าเฮ้ยฟังก์ชันของ เอ ไอ ในการลบวัตถุจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งผมตัวนี้มันมี เอ ไอ ในการเสริมภาพความคมชัด แล้วก็ขยายขอบของตัวรูปภาพ เพิ่มจาก Image ด้านบนตัวนี้สามารถขยายเพิ่มแล้วก็การลบผมตัวนี้สามารถลบผมวัตถุได้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ลบวัตถุออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ คือ เอ ไอ ของ Xiaomi คือ the best มาก อันนี้ขอชื่นชมกับ เอ ไอ ซึ่งพี่ใช้งานมาตั้งแต่พี่ทำการรับของ เอ ไอ บอกเลยว่าลบวัตถุออกมาได้อย่าง perfect แล้วความเนี้ยบพี่ให้ สิบ เต็ม สิบ ดูครับ คือมันเนี้ยบจริง before after ซึ่งตัวเกรดของการใช้ เอ ไอ ตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริง สามารถลบถือว่าสามารถเปลี่ยนสีครับผมท้องฟ้าผมได้ด้วย ซึ่งตัวนี้ให้เรามาถือว่าจัดเต็ม เช่นพีอยากปรับสีผิวท้องฟ้า เอ ไอ ก็ช่วยในการปรับสีผิวของท้องฟ้าได้อย่าง work มากครับ แล้วก็skin tone ของรูปภาพแล้วก็เปลี่ยนสีผิวตามบรรยากาศของตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าให้มาดีมาก กล้องหน้ากล้องหลังทำ portrait หน้าชัดออกหลังเบลอออกมาได้อย่าง perfect มาก ซึ่งพีชอบ ยู ไอ ของตัวกล้องมาก ในการปรับแต่งกล้องก็ถือว่าลูกเล่นในการปรับแต่งตัวนี้ได้อย่าง work จริงครับ confirm เลยว่า ยู ไอ คือจริงๆ แล้วก็ผมตัวนี้มีฟังก์ชันในการตัดต่อวิดีโอ ซึ่งบอกเลยว่าการตัดต่อวิดีโอให้เรามาเป็นหมวด Pro ด้วย สามารถใช้งานฟังก์ชันเต็มผมตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมซึ่งพีชอบมาก มีการผมตัดนี่ครับ ตัดแล้วก็ลบออก ซึ่งสามารถ render ตัวนี้ออกมาได้เป็น สี่ เค ผมซื้อแล้วฟังก์ชันในการตัดก็ถือว่าง่ายมาก มีความ smooth ผมตัวนี้บอกเลยว่า พีทำการใช้งานมาตัวนี้ฟังก์ชันก็ถือว่าสุดจริงครับ นี่เห็นไหมว่าฟังก์ชันแล้วก็สามารถปรับเป็นนี่ครับแบบนี้ได้ แนวตั้งแนวนอนปรับได้ผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าดีมากปิดเปิดเสียง ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้สามารถใช้งานได้อย่าง work จริงครับ บอกเลยว่าเพียงพอมากสำหรับการใช้งานโปรแกรมตัดต่อ ซึ่งพีก็ใช้กับ Luma Fusion คือแท็บเล็ตตัวนี้ตัดต่อผ่านแอป Luma Fusion คือไฟล์ สี่ เค P Render ตัวนี้ออกมาได้อย่าง Perfect ซึ่งตัวนี้สามารถใช้กับแอป Luma Fusion ได้อย่าง work จริงครับ บอกเลยว่าเพียงพอมาก แล้วก็ผมตัวนี้มีตัวฟังก์ชันของการใช้งานปากกา ซึ่งถ้าเชื่อมต่อกับปากกาบอกเลยว่าในการขีดเขียนฟังก์ชันนี้สับพีไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่ม Xiaomi ตอนนี้ในปัจจุบันโฆษณาครับผมของแอปไม่มีแล้ว ถือว่า Xiaomi ทำ ROM มาดีมาก อันนี้ขอชื่นชมผมสับตัวนี้เนาะฟังก์ชันในการใช้งานของตัวขีดเขียนบอกเลยว่าเพียงพอจริงครับผมสับใครสงสัยว่ามีแอปไฟล์ไหมตัวนี้ก็มีแอปไฟล์ผมมีแอปจัดการไฟล์เช่นพีทำการเชื่อมต่อเนี่ยผมตัวนี้กับตัว เอส เอส ดี ตัวนี้ก็สามารถมีแอปไฟล์ในการเชื่อมต่อเห็นไหมว่าคือเสียบปุ๊บคือไฟล์ดีมาก ซึ่งไฟล์สามารถทำการใช้งานตัวนี้ได้อย่างรวดเร็วทันใจ หากเป็นไฟล์ สี่ เค นะ มันยัง render ไฟล์ออกมา
รีวิวลำโพงสุดเทพกับเจ้าตัว
ได้อย่างดีจริงครับผม อันนี้คือไฟล์ สี่ เค นะ ซึ่งรู้ครับผม เอส เอส ดี ตัวนี้มันออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบพร้อมกับเทปตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอจริงครับผม ยู ไอ คือใช้งานได้ง่ายจริงครับผมสับฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอนะผมตัวนี้ก็ easy ครับผมเหมือนเดิมเลยนี่ครับปึ๊บง่ายแล้วผมฟังก์ชันนี้สามารถใช้งานกับแอปพลิเคชันที่รองรับได้ผมเช่นพีจะใช้กับ YouTube แล้วผมตัวนี้ก็สามารถใช้กับ YouTube ได้นะครับ นี่พี่ก็ทำการหาแอป YouTube กันนะครับผมตัวนี้น่าจะอยู่ตรงแอปนี่ครับ YouTube นี่ครับก็ผมสามารถใช้แอป YouTube ได้นี่ครับแบ่งหน้าจอได้ ซึ่งผมตัวนี้สามารถใช้งานกับฟังก์ชันแบ่งหน้าจอได้ง่ายดายมาก แล้วก็ตัวนี้ผมฟังก์ชันตัวนี้สามารถใช้งานตัวแอปพลิเคชันที่เป็นตัวฟังก์ชันที่เป็นแบบว่าเป็นการทำงานอ่ะนี่ครับผมให้ดูกันมันจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับซึ่งพี่ชอบมากกับฟังก์ชันนี้พี่ผมทำการลากตัวแอปพลิเคชันต่างๆผมตัวนี้ออกมาได้อย่างง่ายดายมาก เช่นพี่ตัดต่อครับผมตัวนี้ผมมันจะได้ขึ้นมาคือ work จริงครับ แล้วก็เราผมสามารถทำการตัดต่อได้ หรือว่าการขีดเขียนมันจะมีความอิสระมากครับผมในการใช้งาน ซึ่งอันนี้เป็นฟังก์ชันที่พี่รู้สึกว่า work มากครับผมสับตัวนี้เนาะหลังจากพี่ใช้งานบอกเลยว่าฟังก์ชันนี้เป็นทิปง่ายๆนะครับผมตัวนี้นะบอกเลยว่า work จริงนะครับ อันนี้เป็นการสอนวิธีการเบื้องต้นที่เป็นทิปเล็กๆครับผมที่พี่มาสอนนี้สับการใช้งานแอป Canva บอกเลยว่ามีความไหลลื่นจริงครับผมในการใช้แอป Canva บอกเลยว่าตัวนี้ใช้แอป Canva ง่ายมากแล้วมีความ smooth จริงครับสับใครหาแท็บเล็ตหน้าจอชัด แล้วมาใช้งานแอปตัวนี้บอกเลยว่า perfect จริงหลังจากพี่ใช้งานมา ถือว่าเพียงพอมากครับผม และพี่ชอบ เอ ไอ มาก คือ เอ ไอ ในการ support บอกเลยว่าสุดจริง เช่นพี่ผมจะทำการใช้ เอ ไอ เนาะหรือว่าผมว่า เอ ไอ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่เห็นไหมว่าตัวนี้ก็จะมี เอ ไอ ผมในการ support แล้วก็บอกว่าคุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้าง
ในฐานะเอไอฉันเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้น
นี่ คือคือบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานเพียงพอมาก แล้วก็ support Netflix เป็น แอล หนึ่ง ผมตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานมาเพียงพอ แล้วก็การปรับแอปพลิเคชันต่างๆ ตัวนี้คือ Perfect จริง คือคุ้มครับ งบเรท แปดพันสี่ร้อยสิบ บาท ฟังก์ชันคือให้มาเยอะ ลำโพงเสียงดังฟังชัดมาก ซึ่งพีชอบกับฟังก์ชันของ เอ ไอ ของลำโพง ซึ่งในการปรับเสียงบอกเลยว่าสุดจริงครับ นี่ให้มาในการปรับเสียงถือว่าดีมาก เสียงดังฟังชัดครับผมตัวนี้ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ